สบายดีพี่น้องป้องป้ายเบิร์ดสุขูสุคนมื้อนี้แก้วที่พาทุกคนมากิน ก้อยหอยเชอรี่เด้อพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ก้อยหอยเชอรี่ นะจ๊ะนะจ๊ะ เนี่ย นี่ เด้อผักกับมี มะเขือ แตง บักทั่วเด้อพี่น้องเด้อบักทั่ว มาเด้อมากินน้ำกันมาเด้อมาเด้อ มีข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่ข้าวเหนียว เนี่ย มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องป้องปายเบิดสุขูทุกคนทางไทยทางลาวแล้วก็ทางยุโรปนำเด้อค่ะเด้อ มามามากินข้าวน้ำกัน ก้อยหอยก้อยหอย ได้แล้วนี่ มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อ นับตัวอีกอ่ะ แซ่บๆมันกันแซ่บๆมันกัน โอ้ย มีเสียงเป็ดเสียงไก่
แล้ว บ่แม่น
มีไก่น้ำเด้อพี่น้องเด้อมีไก่ ดาดฟ้าอยู่ดาดฟ้า โอ้ย ยองมาเบิ่งไก่เด้อจ้ะ โอ้ย ไก่หยอกกัน
ไปแล้ว
มาทายอยู่ดาดฟ้ากับมีไก่พี่น้อง ไก่มันสิกวนนะเนี่ยอย่ามันตอดเขา แซ่บได้ก่อยหอยเนี่ย ก่อยหอยเชอรี่ อ้าวไปหยากันอยู่ผลชุ่มสูอ้าวคน มาหยากันอยู่นี่อีกว่า
ไปกินของกิน
เตรียมแน่มันหยาดกัน เอ้าคุณ ไก่มันหยาดเข้ากันพี่น้อง เสียงบ่ทันชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้ซื้อไมค์อยู่ อุปกรณ์ก็บ่ค่อยพร้อมหรอก มะเขืออ่อน บ่อ่อนปานใด ว่าไก่อ้าวควร แป๊บนึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง แป๊บนึง ข้าวจุ่มเนี่ย กวนอ้าว ไก่มันกวนพี่น้อง ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้า ถ้าผู้ใดมาหาแก้วแล้วก็ ถ้าข้าวหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิขึ้นไปหาอยู่ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า